สวัสดี thaiangelinvestor.com นะครับ สวัสดี YouTube Tavorn Investor แล้วก็ Thavorn Investment นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์ ความรู้นะครับ วางแผนเกษียณยังไงให้มีเงินใช้ตลอดชาตินะครับ ให้มีเงินใช้ทั้งชาตินะครับ การวางแผนเกษียณเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องแก่แล้วมีอายุแล้วไม่จำเป็นนะฮะ เด็กๆก็วางแผนเกษียณได้นะ ยิ่งรู้ก่อน ยิ่งรวยก่อน แล้วก็ยิ่งเกษียณเร็วนะครับ สังเกต วัยรุ่นยุคใหม่สมัยนี้นะครับ เกษียณเร็วมากนะครับ ประสบความสำเร็จในธุรกิจแล้วก็ เกษียณแล้วนะครับ นะดังนั้น เราเห็นลู่ทางช่องทางในการเกษียณ แบบง่ายๆสบายๆนะครับ นะผมจะมาแชร์ให้ฟังว่าการวางแผนเกษียณเนี่ย หนึ่ง เราจะวางแผนยังไงให้มีเงินใช้ตลอดชาตินะครับ ถ้าเราเทียบนะครับ การลงทุนในธุรกิจสมมุตินะสมมุติว่าคุณตอนนี้คุณเป็นพนักงานกินเงินเดือนนะครับ เงินเดือนเดือนละ 100,000 บาทนะครับ10 ปีผ่านไป20 ปีผ่านไปนะครับคุณจะเหลือเงินเก็บเท่าไหร่นะลองคิดเกมยาวๆนะครับลองคิดเกมยาวๆ10 ปีผ่านไป20 ปีผ่านไปอายุคุณเพิ่มมากขึ้นนะครับ คุณจะเหลือเงินเก็บเท่าไหร่นะฮะ 2ถ้าคุณเอาเงินเก็บนั้นมาลงทุนในธุรกิจที่มีศักยภาพนะฮะ ที่มีศักยภาพที่มีอนาคตนะครับ เงินส่วนนั้น มันจะทำให้คุณเกษียณได้ อย่างไงบ้างนะครับผมจะมาแชร์ แนวทางให้ฟังนะครับ โอเคถ้าคุณไปลงทุนในหุ้นนะครับลงทุนในหุ้นเนี่ยแน่นอนนะครับ การถือหุ้นในระยะยาวคุณก็ต้องมาวิเคราะห์ ตลาด นะครับวิเคราะห์หุ้นว่า โอเคเทรน ธุรกิจ 4-5 ปีหลังจากนี้ ธุรกิจไหนมันจะรุ่ง ธุรกิจไหนมันจะร่วงนะครับ คุณถึงต้องเอาเงินเข้าไปลงทุนในธุรกิจนั้นๆนะฮะ นะดังนั้นก็ต้องใช้ความรู้ ในการวิเคราะห์หุ้นนิดนึงนะครับ ความเสี่ยงมีอยู่แล้วนะครับการลงทุนทุกอย่างมันมีความเสี่ยงนะ โอเคนี่คือการลงทุนในหุ้นนะครับ2การลงทุนในกองทุนนะการลงทุนในกองทุนเนี่ยก็มี เขาเรียกว่าผู้บริหารกองทุนเนี่ยบริหารความเสี่ยงให้นะครับความเสี่ยงก็จะต่ำลงมานิดนึงนะครับ ถ้าคุณเทรดหุ้นเองลงทุนเองเนี่ยความเสี่ยงก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่ที่ ความรู้ที่คุณมีนะครับถ้าความรู้ คุณเทรดเก่งคุณ มีโน้ตฮาวในเรื่องของการลงทุนอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะรอดนะครับ ก็อาจจะรอดคุณก็ต้องไปติดตามดูเซียนที่เขาทำดูนะครับ นะส่วน การลงทุนในกองทุนก็มีผู้บริหารกองทุนนะครับ ไปซื้อกองทุนนะมีผู้บริหารกองทุนบริหารกองทุนให้ความเสี่ยงก็ต่ำลงมานะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็มีความเสี่ยงอยู่ดีนะครับ 3 ลงทุนเปิดธุรกิจของตัวเองนะครับ นะการเปิดธุรกิจของตัวเองก็อย่างที่เรารู้กันนะครับบางคนก็อาจจะเคยลองแล้วนะครับเปิดกิจการ ของตัวเองทำธุรกิจของตัวเองก็ไม่รุ่งก็ร่วงนะครับก็มีนะครับ ส่วนคนที่รุ่งก็มีนะครับนี่คือการทำธุรกิจการทำกิจการของตัวเอง นะ แล้วก็สุดท้ายวิธีสุดท้ายที่ผมจะแชร์ให้ฟังวันนี้ก็คือการลงทุนในธุรกิจที่เรียกว่าสัมปทานนะครับ สัมปทานทำไมมันมั่นคงเกษียณกินไม่มีวันหมดเนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากธุรกิจสัมปทานมันเป็นธุรกิจที่ลงทุนระยะยาวนะฮะลงทุนระยะยาว ภาครัฐให้สัมปทานมาเพื่อภาคเอกชนจะพัฒนา30ปี60ปี90ปีนะครับ มันเป็นการลงทุนระยะยาวนะครับ นะ เอาตัวอย่างที่เราทำกันอยู่ณเวลานี้ก็คือโรงไฟฟ้านะครับเราลงทุนใน การพัฒนาโรงไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำ โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะฮะ รวมถึงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งโปรเจกต์นี้นะครับ ถ้าตีเป็นมูลค่าก็ ผมบอกเลยนะครับมหาศาลเนื่องจากว่า มูลค่าเศรษฐกิจที่มันจะเติบโตหลังจากที่เรา ลงทุนไปแล้วเนี่ย ก็ กินกันจนแก่ยันลูกยันหลานอยู่แล้วนะครับนี่คือการลงทุนระยะยาวที่ มีเงินกินเงินใช้จน อะไรอะใช้คำว่าอะไรยันลูกยันหลานนะครับ นะ ไหนจะลูกหลานไหนจะองค์กรไหนจะพนักงานนะครับทุกคน ที่อยู่บนห่วงโซ่นะครับเขาเรียกว่าอยู่บนห่วงโซ่นะครับ ห่วงโซ่นี้ซึ่งมันเป็น อะไรที่ เกษียณได้เลยนะ ใช้คำว่าเกษียณได้เลย เอาล่ะโอเค แล้วมันก็จะมีคำถามว่าอ้าว ถ้าคุณทำเองได้คุณก็ลองไปปั้นสัมปทานสัก สัมปทานหนึ่งขึ้นมาแล้วก็ไป ลงทุนหา partner หาผู้ลงทุนเข้ามาจอยแล้วก็พัฒนาโครงการนะครับ นะ แต่ถ้าคุณทำเองไม่ได้นะครับคุณก็ต้องไปหา partner ที่เขามีศักยภาพนะครับ อย่างตัวอย่างผมเองเนี่ยผมก็ แน่นอนเราไม่มีโน้ตฮาวในการสร้างเขื่อนเราไม่มีโน้ตฮาวในการ สร้างโรงไฟฟ้านะครับเราก็ต้องไปอาศัยโน้ตฮาวจากจีนนะครับ ไปอาศัยโน้ตฮาวจากจีนเพื่อดึงเข้ามาร่วมลงทุนนะครับ นะ ก็ เราอยู่ใกล้ใครเราก็โอกาสประสบความสำเร็จ นะอันนี้มันเป็น basic ของการลงทุนนะ เราอยู่ใกล้คนที่เขาพัฒนาเขื่อนสามผาระดับโลก นะครับ เราก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ อาจจะไม่เท่าเขานะแต่เราก็คง เป็นส่วนหนึ่งของเขานะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ เขาลงทุนกันเป็น หลายแสนล้านหยวนนะครับ แต่เราลงทุนแค่ หลักพันล้านบาทนะฮะหลักพันล้านบาทนะครับย้ำนะครับ โครงการที่เราพัฒนาเนี่ยหลักพันล้านบาทนะฮะ โดยอาศัย partner พันธมิตรจากจีนนะครับทั้งเรื่องเงินทุนโนว์ฮาววิศวกรรมนะครับ นะ ดังนั้น สิ่งที่ผมมาแชร์ให้ทุกคนฟังใน ทุกสื่อโซเชียลมีเดียในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง YouTube Facebook เว็บไซต์นะครับ โอกาสคือ เรายินดีต้อนรับทุกคนนะถ้าคุณทำเองได้คุณก็ทำเองนะครับแต่ถ้าคุณทำเองไม่ได้เนี่ยคุณก็มาเป็น partner กับเรานะครับไม่ได้ยากอะไรเลย นะฮะง่ายๆนี่คือ basic ของการ ลงทุนการร่วมทุนนะครับ สนใจก็เข้ามาที่ thaiangelinvestor.com แค่นั้นเองนะฮะก็ register เข้ามานะครับแล้วก็นัดประชุมกันนะไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ โอเคไว้พบกันนะครับสวัสดีครับ